วันนี้มาชมมวยไทยในรุ่นน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดงที่เห็นอยู่นี้ก็คือมงคลชัยเกียรติชัยเพชรอายุ ยี่สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร มาจากประเทศไทยนะครับ ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน โซเฟน อัมราอุย อายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร มาจากประเทศโมร็อกโกนะครับ มงคลชัยนี่ชกมา หกสิบ ครั้งชนะ สี่สิบ แพ้ สิบแปด เสมอ สอง มาจากอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนคู่ชกของเขาฝ่ายน้ำเงิน โซเฟนนี่ชกมา สิบ ครั้งชนะ หก แพ้ สี่ ไม่มีเสมอนะครับ ก็มาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ แทงเขาเข้าไปเลย เตะอีกครั้งหนึ่งมงคลชัย มงคลชัยเตะ โซเฟนก็เตะขึ้น มงคลชัยนี่ไฟล่าสุดชนะมานะครับ เอาหมัดเข้าลำตัวมาข้างหน้านะครับโซเฟน โซเฟนเดินเข้ามาโดนจับไว้ เตะอืมโซเฟนเตะเลย มงคลชัยเตะขึ้น เตะมาขึ้นอ้าวแดกเตะกันอยู่มงคลชัยถีบไว้ ถีบอีกครั้งหนึ่งถีบอ่าโซเฟนพยายามเข้ามาใช้หมัดอยู่นะครับ เตะจับขาได้มาเข้ามาตั้งเอาตัว โอ้ นอนกลิ้งเป็นกิ้งกือไปเลยนะครับ กรรมการยุติการชกไปเลยนะครับ นับแล้วไม่ลุกนะครับ โอ้ก็ไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ โซเฟนนะครับ ไปขอโทษ ขอโทษขออภัยก่อนในอาชีพเดียวกันนะครับ โซเฟนอัมราอุย จากโมร็อกโกด้วยครั้งนึงนะครับเตะมาจับขาได้มาเข้าลำตัว โอ้ ดอกนี้นะครับ เข้าซี่โครงสุดท้ายนะครับ จับขาได้มัดฮุกเข้าลำตัวดอกนี้เนี่ย โอ้ทำให้มงคลชัยเนี่ยนอนขดไปเลยนะครับ จับขาได้เนี่ยมัดฮุบเข้าลำตัวนะครับ โอ้ท้องเนี่ยโดนไม่ได้นะครับ กรรมการก็มาชูให้ก็เป็นนั้นว่าโซเฟนอัมราอุย ชนะน็อกไปในยกที่หนึ่งก็ยินดีกับโซเฟนเป็นกำลังใจให้มงคลชัยนะครับ